พระเอกสามีแห่งชาติเผยเส้นทางรักต่างวัย เจ็ด ปี ถูกปรามาสว่าไปไม่รอด เป็นอีกหนึ่งครอบครัวบันเทิงที่อบอุ่นและน่ารักมากค่ะ สำหรับบ้านวงพัวพันธ์ของพระเอกสามีแห่งชาติเคน ธีรเดช และภรรยาคนสวยหน่อยบุษกร แม้ตอนนี้จะมีลูกสองแล้ว แต่บอกเลยค่ะว่าความรักของทั้งคู่นั้นยังคงความหวานเสมอต้นเสมอปลายเลยทีเดียว และล่าสุดเคน ธีรเดชได้มาเม้าท์มอยในรายการโดนเทเซมาที่แพทถึงเส้นทางความรักต่างวัย เจ็ด ปี ที่ถูกปรามาสว่าจะไปไม่รอด โดยหนุ่มเคนเล่าว่าเป็นคนเริ่มตามจีบฝ่ายหญิงก่อน ด้วยการขออาศัยขึ้นรถกลับบ้านทางเดียวกัน จวบจนเปิดตัวคบกัน ก็มักโดนเมาส์โดนวิจารณ์บ่อยๆ แถมยังถูกปรามาสไปไม่รอด เดี๋ยวเคนก็ทิ้งหน่อย ซึ่งบอกเลยค่ะว่าหนุ่มเคนนั้นก็ no สน no care คำพูดเหล่านั้น เพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้พร้อมเผยเคล็ดลับการเลือกคู่ชีวิต เพราะต้องบอกเลยว่าคู่นี้คบกันมานาน ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ โดยกล่าวว่าเราต้องเลือกคนที่เราอยากทะเลาะด้วย สบายที่จะทะเลาะกับเขา วิธีการเลือกคู่ชีวิต แรกๆมันดีไปหมด คนอาจจะมองว่าที่พี่อยู่กันได้นาน แต่มีความแฮปปี้ ไม่จริงเลย ทะเลาะและมีปัญหากันตลอด แต่ว่าณวันเวลาที่เรามีปัญหาต่างหาก มันเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราจะเลือกอะไร ไม่ใช่วันที่เรามีความสุข เพราะถ้าเรามีความสุข อะไรๆมันก็ดี ต้องตอนที่เราเดือดร้อน หรือตอนที่เราย่ำแย่ต่างหาก คนนี้ทำอะไรกับเรา ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ พี่กับพี่หน่อยคบกันมา ยี่สิบ ปี ซึ่งกว่าที่เราจะสิ้นชีพจากกันก็ยังอีกยาวไกล อาจจะอีก สี่สิบ ปี ฉะนั้น ยี่สิบ ปีเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเอง ดังนั้นถ้าเรารักใครสักคนหนึ่ง เราต้องมีความสุข ก็ใช่ แต่มันไม่เหมือนในละครที่ตอนจบ พระนางจูบได้การจบ มันคือปัญหาความเดือดร้อนตั้งหาก มันคือพิสูจน์ว่าคนคนนี้คือคนของเราจริงๆหรือเปล่า ซึ่งครอบครัวนี้จะน่ารักขนาดไหนนั้น ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ